สามสมุนไพรที่หักษาโขกกระเพาะหายไวที่สุดมือ่อในแซนดาเองจะมาแบ่งปันคมหูเกี่ยวกับการหักษาโขกกระเพาะเนาะเพราะว่าตัวเองเป็นกระเพาะมาอยู่เก่าปีเนาะเอินว่าจุกเสียบแนนนาอกนึกเนาะเป็นกระเพาะอักเสบซ้ำเหือดกินยาลวงกับเพาะแต่ทุเราแต่ว่าผ่านการหักษาตัวเองนะแล้วก็แนะนำมูเพื่อนเห็นว่ามันได้ผลอยู่สามสมุนไพรที่เอินว่าหักษาโขกกระเพาะเศร้าไวที่สุด แต่ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนไปหูบัญหาเกี่ยวกับเอื่นว่าสาเหตุการเกิดโลคกระเพาะก่อนเอื่นว่าบัญหาอันดับหนึ่งที่คนเป็นโลคกระเพาะเกิดขึ้นคือเอื่อนว่าสาเหตุมาจากความเครียดเฮ้าเครียดนอนบ่อรับนี่อาการโลคกระเพาะจะกาเนิดขึ้นพ้ได้มักนอนบ่อรับสัมสามสมสมอาการโลคกระเพาะจะกําเนิดซองมากกินอาหารห่ตรงเวลาเพราะว่ากระเพาะนี่มันจะเหตุเวียกตอน11โมงเนาะพ้ได้กินอาหาร เกินหรือบกไ่สิบเอ็ดโมงนี่จะเหตุหายกระเพาะของเขามันเหตุเบียบแบบบีบโตแบบนี้เนาะทุกคนลองเอามือเนียนเนียนเนียนแบบนี้เบิ่งมันจะหูวซึกออกหอดทาหอดมุ้งสิบเอ็ดมุงแล้วมันเข้าบริกินอาหารเห็นปะมันบีบโตแบบนี้มันบ่มีอย่างในกระเพาะอาหารเขาจะเหตุหายบีบเรื่อยเรื่อยออกหอดเหตุหายกระเพาะเ้าบาทเป็นเพลขึ้นมาสนัเมือนี่สามสมุนไพรที่แสงดาจะมาแจกมาแบ่งปันให้ทุกคนหูแบบฟรีๆกัน เอินว่าผ่านการหักษาตัวเองผ่านการสั้งร่วมเอื่นว่าควมหูจากทองทินมากนาะ้ะหลายคนแนะนาเสียงดาและเสียงดามาทดลองปั่นโลกระเพาะตัวเองเหดให้อาการกระเพาะของตัวเองหายเป็นปกตินะเมื่อน,นี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันกับทุกคนนะเอื่นว่าสมุนไพรที่หนึ่งที่เอื่นว่ากินแล้วหักษาได,ด้ดีคือเอื่นว่ายาเพิ่อนนะมันจะเป็นหลักษณะน,นี้เนาะคือเอืนว่ายาเพิ่นนี่เพียงแต่เฮาเอา หากมันมาตกนะกินประจําแทนนหนาเลยจนกลัวตัวเองจะหายดีเนาะยาเพิ่นนี่มันจะป่วเอื่นว่าบาดเพลนะกนก็เพราะอาหารเนาะลองไปนาใส่เบงทาเพราได้กินยาเพื่นบ่ถือแสงดาแนะนาตัวที่สอง,ต,สองตัวที่สองนี่เป็นเอืนนเนะนเอ่นว่าวานหางเขนอาะบาดแสงดาเอื่นวานหางเขส่วนพี่น้องฟังไทยเอื่นว่าวานหางเจระเ้อนาะเขืนะ่ขอนเนาะส่วนวานหางแขนี่ห้เข้าปาดพันเปลือกออกเนาะแล้วเอาวุ่นใส่ใส่มัน นาะผักผักก็ผักจนมันมุนพอแหละเนาะแต่ว่ารสชาตินี่จะคมเลยทุกคนเนาะรสชาติ์คมเนาะหวานหางแขนเนาะแต่ผู้ไรกินคมบู้ไรแซงดาให้แนะนําผสมน้าผึ้งประมาณหนึ่งบวงหรือว่าสองบวงนี่แหละเออคันผู้ไรบวมักคมเนาะเพราะว่าจะเห็นเท่ากื่นง่ายเนาะถ้าบวมีน้าผึ้งให้เอาน้าสโล่เนาะน้ำสโล่เข้าคล้ายตามหานข้าทั่วไปนั่นแหละเนาะประมาณหนึ่งบวงแกงเนาะผสมกับหวานหางเขนประมาณหนึ่งใบ นะถ้าใบใหญ่เป็น,นหนึ่งใบเด้อทุกคนเนาะกินก่อนอาหารประมาณสิบห้านาทีเศร้สาวสวยแรงกระเพาะอักเสบเป็นเพสซ้ำเพื่อนอะจุกเสียมแน่้เอิกนะเนาะพะว่าวานห้างเขมันจะไปเคือเบเพ้กระเพาะอาหารของเห่าแล้วก็บปีนปะ่วแเพ้กระเพาะอาหารของเห่าเนาะถ้าผู้ได้กินวานห้างเขแล้วยังบูถึกเนาะยังเหลือตัวสุดท้ายเนาะนั่นก็คือเอื้อว่า ขีมินทุกคนเนาะนี่ขีมินนี่เอือนว่าหักซาโลกกระเพาะกดไหลย่อนหรือว่าผู้ใดจะกัดขีมินกินสดๆกินก่อนอาหารโดยเสาร์ชวยแรงเนาะกินก่อนอาหารประมาณสิบห้านาทีเนาะพอก่อนาจะกินอาหารพอมันจะไปเขื่ยกระเพาะของเห่าเนาะขีมินนี่เอือนว่าโลกกดไหลย่อนเอื้อมเนนาอึกเนาะจุกเสียบจากสีเป็นแพสซัมเหืออนหนึ่ง ัวนี้เป็นขีมิ้นสําเร็จหูนะเอื่นว่าพานการบดแลวกะ็เห็ดเป็นก่อนนะเพื่อเฮากินง่ายถ้าเฮาจะมากินขีมิ้นชุดๆนี่มันก็ค่อนค้างเอาาิ่นว่าทรมานเนะแต่ว่าตัวนี้เป็นขีมิ้นแบบสําเร็จหูแล้วเนเกินง่ายนฉสนั่นลองเอาไปนาใส่เบงทุกคนนอสามสมุนไพรนี่